วันนี้ทำปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วแบบจีนนะคะ ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วก็วันนี้หยกจะไม่ทำเป็นทั้งตัว แล้วก็นึ่งลงไปทั้งตัวนะคะ วันนี้จะทำเป็น portion เป็นชิ้นชิ้นไปนะคะ ไม่มีอะไรยากคือเครื่องเอ่อเครื่องน้ำซีอิ๊วมันก็คล้ายๆเวลาที่ไปนึ่งทั้งตัว แต่ว่าขั้นตอนต่างหากที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะ ตอนก่อนอื่นแล่ปลาก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็แล่ปลาเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ปลามาทั้งหมดสี่ชิ้นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวอยู่จะทาหน้ามันด้วย น้ำมันงานิดนึง นิดเดียวเพื่อให้แบบหนังปลามันไม่แห้งนะ ให้มันแบบชุ่มชื้นหน่อย ไม่มีอะไรแค่แบบหยดๆลงไปเลยอะ แล้วมันจะได้หอมๆด้วย เพราะว่าพอแบบพอเป็นน้ำมันงาปุ๊บก็ดูเป็นอาหารจีนขึ้นมาทุกอย่าง <laughs> อะไรก็ตามที่มีกลิ่นน้ำมันงาก็จะกลายเป็นอาหารจีน นี่ก็ เอามือทาไปเลยนะคะ เราจะนึ่งเป็นเวลาสิบนาทีนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมีพวกแบบกระดูกปลาที่หยกยังเก็บไว้อยู่ ยังไม่ได้เอาไปทิ้งที่ไหน เพราะว่าเราจะใช้เอามาทำน้ำซีอิ๊วนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากพวกแบบเศษกระดูกก้างปลาอันเนี้ยที่เมื่อกี้แล่เนื้อแล้วเนี่ย ก็ยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะก็จะเป็นรากผักชี รากขึ้นช่าย กระเทียมหอมแดง หอมใหญ่ แล้วก็พริกไทยดำ รวมไปถึงซอสปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำซีอิ๊วกันประมาณ ยี่สิบ นาที มาเริ่มเลย อ้อ มีเห็ดหอมด้วย ใช้เห็ดหอมแห้งหรือเห็ดหอมสดก็ได้นะคะ เดี๋ยวโยจะผัดขิงกับต้นหอมกับน้ำมันก่อน โดยไม่ปรุงรสอะไรเลยนะ แค่ผัดให้มันสลดสลดเฉยๆ เอาไว้ตกแต่งจานตอนหลังนะคะ ผัดไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ขิงซอยแล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ต่อมาเราจะเคี่ยวน้ำซอสกันแล้วนะคะ บรรดาหัวปลาแล้วก็ก้างปลาทีแรกนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบทอดให้มันเกรียมๆไปก่อนนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ สวยมาก น้ำซอสที่เตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาเลย น้ำซีอิ๊วก็เคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองทั้งหมดใส่กระชอนเพื่อที่จะเอาแต่น้ำ
หอมมากเลย
รู้เหรอว่าทำอะไร <laughs> เราจะไม่กดมันลงไปนะคะ คือจะไม่คั้นน้ำ เธอเอาแค่นี้พอ เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวพวกเศษปลามันจะตกลงไปในน้ำนะคะ เริ่มจัดจานได้ เอาปลาออกจากซึ้งก่อน ปลาหยก ม้วนเป็นทองม้วนเลย ขิงกับต้นหอมที่ผัดไว้เมื่อกี้มาวางก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวโยไปกินปลานึ่งซีอิ๊วก่อนนะ วันนี้จุจะไม่กินข้าว โยจะกินปลาแค่นี้แหละ ประมาณสองชิ้นก็พอ โอเคนะคะ